สวัสดีค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุจริง ๆ นะคะ นี่เข้าสู่วันที่ สิบห้า ของการปะทะแล้ว ข้อมูลล่าสุดเลยเมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม กองทัพอากาศส่ง เอฟ สิบหก เข้าไปปฏิบัติการแล้ว
ครับแล้วไม่ใช่แค่บนบกนะ ในทะเลเองกองทัพเรือในนามสรช ก็คุมเข้มเส้นทางเดินเรือแบบสุดๆเลย เหมือนกับตั้งด่านสกัดกลางทะเลเลยครับ เพื่อจะตัดเส้นทางลำเลียง ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรืออาวุธ ไม่ให้ไปถึงฝั่งกัมพูชา
ค่ะ คือภาพที่เราเห็นมันเหมือนสงครามเต็มรูปแบบเลย ทั้งบกทั้งทะเล
ใช่ครับ แต่ว่าสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทันได้เชื่อมโยงก็คือ การปะทะที่ดังสนั่นอยู่ตอนนี้นะครับ มันอาจจะเป็นแค่เอ่อฉากหน้าของความขัดแย้งที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นปัญหาที่มันซ่อนตัวอยู่เงียบๆใต้ทะเลมา โอ้โห น่าจะเกิน ห้าสิบ ปีแล้ว แล้วเดิมพันนี้สูงมาก
เดิมพันที่ว่านี่ก็คือสมบัติใต้ทะเลมูลค่ามหาศาล ที่เหมือนเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมด เอาล่ะค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้กัน จากข้อมูลหลาย ๆ ส่วนที่เรามี ทั้งรายงานสถานการณ์รบล่าสุด บทวิเคราะห์จากฝ่ายความมั่นคง แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือมุมมองจากฝั่งกัมพูชา เพื่อจะหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ดินแดน ผลประโยชน์ หรือว่าเป็นเกมของมหาอำนาจ เรามาเริ่มกันที่ภาพบนดินก่อนเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์การรบตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าดูจากรายงานล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ถือว่าเป็นวันที่รบกันดุเดือดมากครับ มีการใช้ทั้งปืนใหญ่ ทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดถล่มกันตลอดทั้งวันเลย โดยเฉพาะแถวแถวผาหมออีแดงกับภูมิมะเขือ แต่ว่าก็มีข่าวดีจากฝั่งเราคือ ทหารไทยสามารถบุกยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ อย่างเนิน สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ที่ตั้งปราสาทตาควายกลับมาได้สำเร็จ
นั่นคือภาพจากฝั่งเราที่เรามองว่าเรากำลังปกป้องอธิปไตย แล้วก็กำลังได้เปรียบในการรบ แต่ที่น่าสนใจมากคือฝั่งกัมพูชา เขาไม่ได้มองแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่เลยเลยครับ คนละเรื่องเลย มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากในหนังสือพิมพ์ขแมร์ไทมส์ที่สื่อไทยเอามาอ้างอิง เขาบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการรุกรานจากประเทศไทย ที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาแล้ว แต่ที่ลึกลงไปกว่านั้นนะครับ คือเขาไม่ได้มองว่าไทยต้องการดินแดน เขามองว่านี่เป็นเกมการเมืองภายในของไทยล้วนๆเลย
โห นี่เป็นข้อกล่าวหาที่แรงมากเลยนะคะ ที่ว่าเราสร้างสงครามเพื่อกลบปัญหาในบ้านตัวเอง เขามีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนความคิดนี้คะ
คือบทวิเคราะห์เนี่ยเขาชี้เป้าไปที่รัฐบาลรักษาการของคุณอนุทินเลย ว่ากำลังเจอเอ่อมรสุมหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการน้ำท่วมที่ถูกวิจารณ์หนักมาก เศรษฐกิจไตรมาส สาม ที่โตแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าแผ่วลงไปเยอะ หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวเก่าๆ ที่ถูกขุดขึ้นมาโจมตีอีก ทฤษฎีของฝั่งกัมพูชาก็คือ การสร้างสถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดนนะครับ มันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จทางการเมืองที่มันใช้ได้ผลเสมอ คือเบี่ยงเบนความสนใจคนจากปัญหาปากท้องมาเป็นเรื่องความรักชาติ แล้วในเกมนี้กัมพูชาก็ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุดในการปลุกกระแสชาตินิยม
กับเรื่องเขตแดนเลย แต่เป็นเรื่องการเมืองล้วนๆ ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นภาพของสงครามข่าวสารที่สู้กันดุเดือดไม่แพ้ในสนามรบเลย อย่างที่มีรายงานออกมาว่ามีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมปนกันไปหมดเลย จนกระทรวงดีอีต้องออกมาเบรกข่าวปลอมเรื่องสั่งปิดอ่าวไทยกันวุ่นวายเลย
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือในข่าวปลอมมันมักจะมีเค้าของความจริงซ่อนอยู่เสมอ คือแม้จะไม่มีการปิดอ่าวจริง ๆ แต่ในทางปฏิบัติสรชลก็ออกมาตรการคุมเข้มการเดินเรือ ซึ่งมันก็เกือบจะเรียกว่าปิดอ่าวไกลๆอยู่แล้ว เพื่อสกัดน้ำมันกับอาวุธ
อ๋อ
นี่คือการตอบโต้สถานการณ์จริง ไม่ใช่แค่ข่าวลือ
แล้วไม่ใช่แค่ข่าวปลอมนะ ข่าวจริงที่น่ากังวลก็มี อย่างข่าวที่ว่ามีหน่วยแทรกซึมของกัมพูชาเข้ามาในจังหวัดตราด เพื่อเตรียมก่อวินาศกรรม มันแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งมันเริ่มลามเข้ามาในบ้านเราแล้วจริง ๆ เท่ากับว่าตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างจะวุ่นวายอลหม่านไปหมด ทั้งการรบจริง ทั้งสงครามข่าวสาร จนมหาอำนาจอย่างสหรัฐต้องออกมาแถลงการเลย ให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นๆ และหยุดยิง
และการที่สหรัฐขยับตัวนี่แหละครับ คือสัญญาณที่บอกว่าทุกคนรู้ดี ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเนินเขาไม่กี่ลูกตามแนวชายแดน แต่เดิมพันที่แท้จริงมันสูงกว่านั้นมาก และมันซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ทะเล
ใช่เลยค่ะ เรากำลังพูดถึงสมบัติมูลค่า ยี่สิบ ล้านล้านบาทที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือที่เรียกว่า โอ ซี เอ ซึ่งเป็นตัวเลขประเมินจากศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์เลย
ขออนุญาตหยุดตรงตัวเลขนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ยี่สิบ ล้านล้านบาท มันเป็นตัวเลขที่แทบจะจินตนาการไม่ออกเลยนะครับ มันมากกว่างบประมาณแผ่นดินของไทย สิบ ปีรวมกันซะอีก พอเดิมพันมันสูงขนาดนี้ เราจะเริ่มเข้าใจได้ไม่ยากเลยว่าทำไมความขัดแย้งที่มันค้างคามานาน ถึงระเบิดออกมาเป็นการรบกันได้
แล้วที่ผ่านมาเราพยายามจะจัดการกับขุมทรัพย์ ยี่สิบ ล้านล้านบาทนี่กันยังไงบ้างคะ
เรามีความพยายามนะครับ โดยมีกลไกสำคัญเลยก็คือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นกรอบการเจรจาหลัก ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเรากับเพื่อนบ้านมีที่ดินแปลงใหญ่ที่สวยมากอยู่ระหว่างบ้านเราสองหลัง แต่ตกลงกันไม่ได้ว่าเส้นเขตแดนจริง ๆ อยู่ตรงไหน เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสี่ ก็คือความพยายามที่จะหาทางออกร่วมกัน
แล้วทางออกที่ว่าคืออะไรคะ
เขาใช้วิธีลากเส้นสมมุติขึ้นมาเส้นหนึ่งครับ คือเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือ แล้วก็บอกว่า โอเค ที่ดินส่วนที่อยู่ทางใต้ของเส้นนี้ลงไป เรามาทำประโยชน์ร่วมกันเลย ซึ่งนี่ก็คือหลักการของพื้นที่พัฒนาร่วมหรือ เจ ดี เอ
อ๋อ อ
แต่ปัญหาคือที่ดินส่วนที่อยู่ทางเหนือของเส้นนี้ขึ้นไป
ค่ะ
ฝั่งไทยบอกว่า เดี๋ยวก่อน ส่วนนี้เราต้องมาขีดเส้นแบ่งเขตให้ชัดเจนก่อน เพราะเราเชื่อว่าที่ดินส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นของเรา ในขณะที่กัมพูชาอยากจะให้ทำประโยชน์ร่วมกันไปเลยทั้งหมด
แล้วเราก็ติดกันอยู่ตรงนี้มา ยี่สิบ กว่าปี ซึ่งมันไม่ได้มีแค่เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยว แต่ยังมีเรื่องการเมืองในประเทศที่ซับซ้อนมากๆ เข้ามาพันด้วย ดิฉันไปเจอข้อมูลจากงานวิจัยของดรสุวรรณชัย ที่ไล่ไทม์ไลน์เรื่องนี้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ มันซับซ้อนยังไงครับ
คือ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณ แต่พอมาถึงยุครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ ตอนนั้นมีความพยายามจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู นี้ทิ้งเลย หลังจากที่กัมพูชาไปแต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจ แต่สุดท้ายก็คาราคาซัง จนมาถึงยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็กลับลำอีก บอกว่าจะไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้วจะเร่งเจรจาต่อให้จบ คือมันผูกกับการเมืองภายในของเรามาตลอด แล้วที่สำคัญ งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ด้วยว่า โครงสร้างของ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสี่ อาจทำให้ไทยเสียเปรียบในการเจรจา แล้วยังตั้งข้อสังเกตถึงความเป็นไปได้ที่จะมีผลประโยชน์ทับซ้อนของนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
และนี่คือจุดที่เรื่องมันจะถูกขมวดเข้ามาหากันครับ เรามีการรบกันบนบก มีขุมทรัพย์มหาศาลอยู่ใต้ทะเล และมีการเมืองที่ซับซ้อน แต่ยังมีผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาในสนามนี้ แล้วทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป
ผู้เล่นคนที่ว่าก็คือจีนใช่ไหมคะ ข้อมูลจากหลายแหล่งชี้ตรงกันเลยว่า อิทธิพลของจีนในกัมพูชากำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตา โดยเฉพาะโครงการใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวกับความมั่นคง
ถูกต้องครับ ชัดที่สุดเลยคือการที่จีนเข้าไปช่วยพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ที่จังหวัดพระศรีหนุให้ทันสมัยขึ้นมาก และอีกโครงการที่น่ากังวลสำหรับไทย คือดาราสาครที่จังหวัดเกาะกง ซึ่งจีนได้สัมปทานไป เก้าสิบเก้า ปี สร้างทั้งสนามบิน ท่าเรือน้ำลึก แล้วมันอยู่ห่างจากจังหวัดตราดบ้านเราแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง
อือหือ
แน่นอนว่าสหรัฐจับตาดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และก็แสดงความกังวลอย่างเปิดเผยเลย
เดี๋ยวสิคะ พอพูดถึงจีนแบบนี้ มันทำให้นึกย้อนกลับไปถึงทฤษฎีของฝั่งกัมพูชาที่เราคุยกันตอนแรกเลย ที่เขาบอกว่าไทยพยายามยั่วยุให้เกิดการรบ มันมันเชื่อมกันได้พอดีเลยอะ
เชื่อมกันเป๊ะเลยครับ จำได้ไหมครับที่บทวิเคราะห์ของขแมไทมส์บอกว่าไทยอาจจะกำลังยั่วยุให้กัมพูชาใช้อาวุธที่ซื้อมาจากจีน เช่นพวกระบบขีปนาวุธ เพื่อเอามายิงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของเราที่ซื้อมาจากสหรัฐ
จำได้ค่ะ เพื่อสร้างเรื่องราวว่าจีนอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้ แล้วก็ลากสหรัฐเข้ามาในเกมให้มากขึ้น
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนสนามรบชายแดนธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเวทีประลองกำลังของมหาอำนาจ การมีฐานทัพจีนอยู่ในกัมพูชาทำให้อ่าวไทยของเรากลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อไปยังทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ขัดแย้งหลักระหว่างจีนกับสหรัฐอยู่แล้ว เรื่องทั้งหมดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับกัมพูชาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่านั้นมาก
บทวิเคราะห์ของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ สรุปความท้าทายของไทยไว้ได้น่าคิดมากนะคะ คือเราไม่ได้เจอแค่ปัจจัยภายนอกอย่างอิทธิพลของจีนอย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยภายในของกัมพูชาเองที่เป็นเหมือนกำแพงขวางอยู่
กำแพงที่ว่านั่นคือรัฐธรรมนูญของเขาเองครับ ในมาตรา สอง ของรัฐธรรมนูญกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า บูรณภาพแห่งดินแดนของราชอาณาจักรกัมพูชา จะต้องไม่ถูกละเมิดโดยเด็ดขาด พูดง่ายๆก็คือแผ่นดินของเขาตามแผนที่ที่เขายึดถือเนี่ย แตะต้องไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว มันเป็นสิ่งที่เจรจาต่อรองไม่ได้หรือ non-negotiable
นั่นหมายความว่าสำหรับนักการเมืองกัมพูชาคนไหนก็ตาม การจะยอมประนีประนอมเรื่องเขตแดนแม้แต่นิดเดียว ก็เท่ากับทำผิดรัฐธรรมนูญ และอาจจะหมายถึงการฆ่าตัวตายทางการเมืองด้วยซ้ำแล้วแบบนี้เราจะไปเจรจากับคนที่ไม่สามารถถอยได้เลยแม้แต่ก้าวเดียวได้ยังไงล่ะคะ
นั่นคือทางตันที่เราเผชิญอยู่ครับ
ถ้าจะสรุปภาพทั้งหมดในวันนี้ ก็คือสถานการณ์ที่เราเห็นมันมีอยู่ สาม ชั้นซ้อนกันอยู่ ชั้นบนสุดคือการสู้รบที่ชายแดน ซึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องเขตแดนเก่าๆ แต่พอเราดำลึกลงไปชั้นที่ สอง เราก็เจอกับขุมทรัพย์พลังงาน ยี่สิบ ล้านล้านบาท ที่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ และในชั้นที่ลึกที่สุด เราจะเห็นว่าความขัดแย้งทั้งหมดนี้กำลังถูกลากเข้าไปในสนามแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ ระหว่างสหรัฐกับจีน
ครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ บทวิเคราะห์ของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ชี้ว่า แหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนนี้ อาจจะเป็นทางรอดด้านพลังงานของประเทศไทยเลย มันอาจจะช่วยให้เราลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากเมียนมาที่สถานการณ์ภายในของเขาก็ไม่แน่นอน
ซึ่งก็คือความมั่นคงทางพลังงานของประเทศในระยะยาวเลย
ถูกต้องครับ แต่เมื่อมองภาพความขัดแย้งรุนแรงที่เกิดขึ้นตอนนี้ ทั้งการรบภาคพื้นดิน ความตึงเครียดในทะเล และทางตันทางการทูตที่เราคุยกันไป คำถามที่สำคัญมากๆก็คือ การที่ปัญหานี้ยังหาทางออกไม่ได้ และยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆ มันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตความมั่นคงทางพลังงาน และที่สำคัญที่สุดคือ ราคาค่าไฟและค่าน้ำมัน ที่เราทุกคนต้องจ่ายในระยะยาวอย่างไร นี่คือคำถามมูลค่า ยี่สิบ ล้านล้านบาทที่ยังไม่มีใครให้คำตอบครับ